แรงต้านเนี่ยเอิดแม่งซ้ำนี่แหละ
แล้วตอนนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะโซเชียล
เชือก ยางยืดแรงต้าน
ไลฟ์แล้วนะคะบ่ายสามโมงที่เรานัดกันไว้ สำหรับโปรด
ถามหลงดิน
ีของฟิตเนสแอนด์สปาชั้นสี่ชั้นห้าโรงแรมสุนีแกรนด์นะคะ
แหงอยู่บ่ล่ะแหงแหงคล่องเราได้
เดี๋ยวขอเข้าไปดูไลฟ์กันก่อนไลฟ์ก็แชร์กันก่อนนะโซเชียลที่เข้ามาแล้ว
ว่าว่าว่าแม่นมั่วไปหมด
วันนี้พิเศษนะคะเราจะมีกิจกรรม ขอเช็คเสียงก่อนนะ
บ่หยุด
ในไลฟ์เรา
มาเบิดทุกคน
ข้างหลังไลฟ์แล้วนะคะข้างหลัง
อะไรครับ
จะได้ยินเสียงทั้งหมดนะคะที่คุยกัน
อะไรครับเอาหรอครับ
อ่าเสียงโอเค เสียงเทรนเนอร์เฟิร์สจัง
ฮัลโหล test test
เออน่าจะโอเคแล้วล่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช่หรอครับนี่
โอเค
เอาเหรอ
อ่า
โอ้ตายแล้ว
สวัสดีนะคะทุกท่านเลยค่ะที่เป็น ลูกค้าของ Sunee Tower ของเรานะคะรวมไปถึงผู้ที่ชมอยู่ทางไลฟ์สดในเพจ
เอ๊ะ
Facebook ของ Sunee Tower ด้วยนะคะตอนนี้ บ่ายสามโมงโดยประมาณแล้วก็มีกิจกรรมดีๆของ S Club Fitness นะคะมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันแล้วก็มีโปรดี มีโปรดีของ S Credit นะคะของฟิตเนสเราตอนนี้เป็นโปรของสมาชิกรายปีจ่ายรายเดือนนะคะเชียววันนี้ให้คุณเข้ามา F ในไลฟ์ของเราได้เลยนะคะสำหรับโปรนี้นะคะจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ซื้อโปรตอนนี้นะคะได้แจกของแถมเลยค่ะให้ของแถมไปเลยนะคะเอาของแถมมาดูก่อน
ของแถมนะครับของแถมหน่อย
อ่าหนุ่มๆเราค่ะไปหยิบหยิบของแถมให้หน่อยค่ะหนุ่มๆกระเป๋ากระเป๋าให้กระเป๋า
นั่น <laughs>
ได้เสื้อนะคะ
ครับ
ได้เสื้อได้กระเป๋าได้หมวกนะคะ แจกให้ฟรีเลยนี่เป็นกระเป๋าสะพายเป็นนายแบบไปเลยค่ะ
ซื้อเลยซื้อเลยครับ เป็นนายแบบ
น้องแนท ถูกไหมน้องแนทนะ แนทหรือแน็ก
แน็กครับผมอ่า
แน็กชาลีน่ะเหรอ
กระเป๋ารุ่นใหม่
ใช่ไหมนี่
ใช่ไหม
กระเป๋าของ S S Club ของเรานะคะนี่มูลค่าแปดร้อยบาทนะใบนี้ให้ฟรีนะสำหรับใครที่สมัครสมาชิกของเรากับโปรนี้นะคะตัวต่อมาก็จะเป็น นี่ค่ะกระเป๋าใส่อุปกรณ์ฟิตเนสนะคะอันนี้มูลค่าสามร้อยบาทก็ให้ฟรี
เชือกมหัศจรรย์
หมวก S Club ค่ะมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทแจกให้ฟรีเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สมัครสมาชิกรวมไปถึงเสื้อจาก
เชือกมหัศจรรย์
S Club เอาเสื้ออยู่ไหน โอ้ยแต่ลืมเอาเสื้อมา <laughs> เสื้อ
เชือก
S Club เสื้อ S Club นะคะสวยๆเสื้อก็มีมูลค่าเจ็ดร้อยบาทรวมมูลค่าทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทโซเชียล ให้ฟรีค่ะให้ฟรีนะคะ แอดปักหมุดเลยนะจ๊ะแอดปักหมุดเลยจ้ะ เลขที่บัญชีที่จะโอนเข้ามา สำหรับโปรนี้ของเรานะคะ ในระหว่างที่แอดกำลังปักหมุดอยู่นี้มา มาทำความเข้าใจโปร S Credit กันก่อนนะคะโซเชียล ตรงนี้เลยนะคะ S เครดิต
โอ้คนคืออะไรเนี่ยเนาะมื้อนี้
สมัครสมาชิกรายปีจ่ายรายเดือนแบบแบ่งจ่ายง่ายๆสบายๆนะคะชาเชียวตรงนี้ ชำระชำระครั้งแรกได้จ่ายเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะง่ายมากเลยจ่ายปุ๊บจะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกฟิตเนสทันทีโดยอัตโนมัติเลยนะคะ สมาชิกฟิตเนสจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งปีทันทีเป็นสมาชิกหนึ่งปีทันทีนะคะจะเห็นไหมตรงนี้ นะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังจะได้ใช้บริการฟิตเนสแล้วก็ว่ายน้ำชั้นสี่ชั้นห้าแบบฟรีเลยนะคะ สิทธิ์ต่อไปก็จะได้รับส่วนลดในการใช้บริการนวดสปา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดให้ไปเลยนะจ๊ะตรงนี้เห็นไหมอันนี้ตะเอียงพอดีไม่เห็นหน้าจอ <laughs> เนี่ยนะคะ แล้วโอนมาเท่าไหร่ดีมัดจำมาก่อนจ้า นี่ ไฟมันส่องไฟมันส่องก็เห็นนี่เห็นไหมคะมัดจำมาเลยห้าร้อยบาทค่ะ ถ้าใครยังไม่แบบว่ายังไม่พร้อมจะจ่าย สามพัน เนี่ยมัดจำมาก่อนนะคะใครที่มัดจำมา เลขที่บัญชีที่เราแบบว่า ปักหมุดให้นะตอนนี้เนี่ยนะคะจะได้รับบัตรเล่นฟิตเนสและสวนน้ำฟรีสี่ใบทันที ให้สี่ใบทันทีนะ จริงๆใบหนึ่งมีมูลค่าสามร้อยเนี่ยจะให้ดูก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะให้เนี้ย ให้นี้เลยค่ะฟรีเลยนะคะชาวโซเชียลที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ซื้อในไลฟ์ซื้อในไลฟ์สำหรับโปรนี้นะคะ มูลค่าใบละสามร้อยบาทให้สี่ใบสี่ สามสิบสอง พันสองร้อย ให้เลยอ่ะพันสองร้อยบาทเนี้ย เอามาเลยค่ะ มัดจำมาเลยนะคะห้าร้อยค่ะห้าร้อยแค่นั้นเอง ส่วนใครที่บอกว่าจ่ายเลยดีกว่าไม่ต้องมัดจำหรอก นี่เลยค่ะสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่นะคะจ่ายครั้งแรก สามพัน เห็นไหมคะนี่ชำระครั้งแรกเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเดือนที่สองถึงเดือนที่หกชำระ หนึ่งพันห้าร้อย เดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่สิบสอง ชำระแค่พันเดียวนะคะนี่สมาชิกใหม่นะ ส่วนสมาชิกเดิมที่เคยเล่นฟิตเนสอยู่แล้วสามเดือนหรือว่าหนึ่งปีหรือว่าสมาชิกที่มาจากโปรสมัครพร้อมเพื่อนนี่นะคะตอนนี้ชำระครั้งแรก สองพัน เองจ้ะ สองพัน นะคะเดือนที่สองถึงเดือนที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อย เดือนที่ห้าถึงเดือนที่สิบสองพันเดียวเท่านั้นนะคะ โอนเข้ามาเลยสมาชิกใหม่ สามพัน โอนเข้ามาเบอร์บัญชีปักหมุดแล้วเนาะเอ็ดมินนะคะปักหมุดแล้วเรียบร้อยเลขธนาคาร กสิกรนะคะธนาคารกสิกรส่วนสมาชิกเดิมแค่ สองพัน โอนมาเลยค่ะ ใครที่โอนมานะคะก็จะได้ ของแถมของแถมที่เราให้ไปทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมวกทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อ รวมมูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทคุณลูกค้า กับโปรนี้ค่ะ S Credit ค่ะ จัดเต็มให้เลยนะคะ ส่วนใครโอนมามัดจำมาก่อน ห้าร้อย ได้บัตรฟิตเนสกับว่ายน้ำฟร
แบบแบบนี้ผิดครับ
ีสี่ ใบมูลค่าหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเจ้าเชียวตอนนี้
เขาไม่ลอยครับเขาไม่โดนพื้นนะครับ เขาไม่ต้องโดนพื้น
เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครอยากสมัครก็ชั้นสี่ฟิตเนสนะ
มาเร็ว
แล้วก็ชั้นห้านะคะของฟิตเนสค่ะ ขึ้นไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็สมัครได้เลยนะโอเค
ไทยแดงสอง
ทีนี้ วันนี้เราจะมีกิจกรรมด้วยนอกจากจะมาบอกโปรดีๆแล้วนี่นะคะเชลเชียสาไว้ทักทายหลายท่านที่เข้ามาตอนนี้คุณมาวิน <laughs> คุณมาวินขอบคุณมาก คุณมาวินรักสุขภาพนะคะอ่ะวันนี้ก่อนจะไปเล่นกิจกรรมฟิตเนสนะคะมาเจอกับเทรนเนอร์สุดหล่อของเราก่อนนะคะตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะเทรนเนอร์เฟิร์สจังใช่ไหม
ครับ ครับผม
วันนี้มาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
ครับ
การแข่งขันของเรานะคะหลังจากที่วันแรกเนี่ยก็แข่งกับเราด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ได้รับชัยชนะไหม
แพ้ครับ
<laughs> ความจริงได้เปิดเผยตามนั้นนะคะวันนี้เราเอาเกมใหม่มาให้เล่นกัน
ใช่ครับ
เกมที่บอกว่านอกจากจะสุขภาพดีแล้ว ยังมอบโชคให้กับผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
มีของรางวัลด้วยครับ
อ่าของรางวัลเราเป็นอะไร
บัตรบัตรฟรีครับ
ไม่ไม่เราจะให้อันนี้เลย
บัตร
ให้หมวกเลยเฟิร์สจังเนี่ยค่ะ
อะไรนะ ให้หมวกโอเคครับ ครับ
ขอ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 หมวกไปทีได้ไหมคะ
ขอขอหมวกนะ
อีกทีอีกทีวันนี้นะ เราจะมาเล่นเกม จะให้เทรนเนอร์สองท่านนะคะ มาแข่งขันกัน
อ่า
ใครทายถูกว่าเทรนเนอร์ท่านไหนเป็นฝ่ายชนะ ให้นี่เลยค่ะ
หมวก
หมวก หมวกฟิตเนสนะคะอ่ะเฟิร์สจังใส่หน่อย ตอนนี้ใส่หมวกอยู่หรือเปล่า เหมือนใส่อยู่นะ
ครับ ใส่ครับ
<laughs> นี่เข้าเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆให้ดูให้ดูหน้าจอ นี่ สวยไหมคะ ให้ดูกันนะ ภาพมัน delay นี่หมวกที่เฟิร์สจังใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นของคุณทันทีมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ
ใช่ครับ
ใบเนี้ย
ครับ
ถ้าทายถูกว่าเทรนเนอร์ที่แข่งกันในวันนี้ใครเป็นฝ่ายชนะ
ใช่ครับ
นะคะ
รับไปเลยครับ
ให้ฟรีไปเลย ส่วนคนที่ตอบผิดนะ ไม่ต้องเสียใจไม่โดนปลอบใจ
บัตรฟรี
ใช่แล้วนี่แหละ
บัตรฟรีเล่นฟิตเนส
แล้วก็ว่ายน้ำฟรีมูลค่า
ครับผม
สามร้อย บาท ให้ฟรีไปเลยนะคะ
ครับ
ขอแค่ทายมาใครทายมาได้รางวัลทุกคน
ใช่ครับ
โอเคไหมตามนี้เลยนะจ๊ะ
อ่า
ในระหว่างนี้ก็พิจารณา S Credit ไปก่อนนะคะ โปรเราพิจารณาแล้วก็โอนมัดจำมาเลยนะคะ หรือว่าจะสมัครมาเลยก็ได้ทางที่เราปักหมุดเลขที่บัญชีให้เนี่ยนะคะอ่ะแล้วคราวนี้เราเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่
อ่า
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันของเราก่อนนะคะ สองท่าน
ปอดอยู่
ผู้ท้าชิงอ่ะอุ๊บมีมีแชมป์ด้วยนะมีแชมป์แชมป์มาด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้ท้าชิงคนใหม่มาด้วย
แชมป์เก่าครับแชมป์เก่า
แชมป์เก่าเล่าใหม่นะคะ ท่านแรกก่อนเลยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
เทรนเนอร์แน็กครับ
เทรนเนอร์แน็กชาลีนะคะ
เป็น
เอาเอาชื่อจริงไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวหลงเทรนเนอร์แน็กนะคะ และท่านนั้น
อ่า
เทรนเนอร์สองครับ
เทรนเนอร์สองนะคะ
เทรนเนอร์สองครับ ครับ
เมื่อวันก่อนก็มาเป็นพิธีกรวันนี้มาเป็นผู้เข้าแข่งขันนะคะ วันนี้เอาล่ะ ดูหน่วยก้านกันนะคะโซเชียลตอนนี้ดูหน่วยก้านดูความสูงเปรียบเทียบเห็นไหมคะ
อ่าทายกันเข้ามาครับ
ดูความสูง ความสูงก็มีผลต่อการแข่งขันในครั้งนี้นะคะเทรนเนอร์เฟิร์ส
ครับ
แข่งขันยังไงกติกาเป็นยังไงเล่ามา
อ่า เกมนี้คือใช้แรงต้านครับเป็นเชือกแรงต้าน
อ่าตอนนี้ใช่ไหมคะ
ยืดหยุ่น
อ่าใส่เลยค่ะ
อ่า เทรนเนอร์แน็กอ่าสาธิตหน่อย
จะให้แบบว่าทดสอบก่อนนะคะ ให้ดูก่อน มันจะเป็นเชือกที่แบบว่าเป็นแรงต้าน
ใช่ครับใช้เลย
แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม
ใช่ครับผม
<laughs> ต้านกำลังต้านกำลังเราด้วย
<laughs> อ่า
ซึ่งตอนนี้เวลาที่เราไปเล่นฟิตเนสที่ชั้นสี่ชั้นห้า
มีครับมีมีครับผม
มีให้ได้เล่นด้วยนะคะ มันจะช่วยเสริมสร้างตัวไหนคะเทรนเนอร์ประจันตัวนี้
อ่าได้ทุกส่วนครับต้นขาสะโพกได้หมดครับ
ประจำให้กระชับใช่ไหม
ครับผม และพละกำลังของ ตัวเราด้วยครับ
ก็คือ full body วันนี้สอนบอกนะคะได้ทุกส่วนเลยนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้การแข่งเนี่ย อย่างนี้นะคะโซเชียลดูดีๆนะ การแข่งของเราคือว่าเราใช้พละกำลังในการต้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อมาจับกรวยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ
แต่กลวย มีให้สามกลวยครับ
สามกรวยสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
สีส้มแล้วก็สีเขียวซึ่งระยะทางในการตั้งกรวยจะเป็นอุปสรรคในการที่จะมาจับนะคะ
อ่า
ขั้นแรกเรา basic แบบตั้งแบบ
basic สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินเลย
ใกล้ที่สุด สีน้ำเงินนี่ใกล้ที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ สีเขียวจะไกลมานิดนึง
ก็ ใช่ครับ
แล้วก็สีส้ม
อ่า
ไกลออกไปอีกนะคะ
ครับ
ถ้าจะต้องทายมาว่า
ใคร
เทรนเนอร์ทั้งสองท่านนี้นะคะ เทรนเนอร์แน็กกับเทรนเนอร์สองนี่นะ ใครจะเป็นคนที่ชนะโดยการ
แตะกลวย
แตะกรวยได้ครบทั้งสามสี
ใช่ครับ
นะคะ แต่ถ้าทั้งสองคนแข็งแกร่ง สามคนที่แตะกรวยได้ครบทั้งสามสี
ดู <laughs> ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะไหวครับ
ใช่ไหมใช่ไหมประจันเราก็จะขยับกรวยออกไป
ครับผม <laughs> ใช่ครับ
อีกสองร้อยกิโลเมตร
<laughs>
นะคะไกลไปเหรอ <laughs> สักสักเมตรหนึ่งนะคะสักกรวยละเมตรเนาะประจันเนาะ
ครับผม คนละเมตรก็พอ
นะคะ ทายมาเลยตอนนี้รีบทายมาเลยค่ะทายมาเลยนะคะทายชื่อมาก็ได้ทายเบอร์ก็ได้อ่ะ
อ่าสาธิตก่อน
เทรนเนอร์สอง เบอร์สอง
เบอร์สองอ่า
เทรนเนอร์สองก็คือเบอร์สองพิมพ์สองก็ได้นะพิมพ์สอเสือออ่านงองูก็ได้พิมพ์สองก็ได้นะคะเทรนเนอร์แน็กพิมพ์แน็ก
<laughs> ครับ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ไม่ก็เรียกว่า ดำกับน้ำเงินก็ได้ครับ
ดำกับน้ำเงินก็ได้พิมพ์มาเลยค่ะทายมาเลยค่ะตอนนี้ชาเลเชียลเอามีคนทายเข้ามาแล้วนะคะคุณพันนิพาบอกสองค่ะ
ครับผม
เบอร์สองแล้วเบอร์สอง
เอ้
เออโอเค
ยยังไงล่ะยังไง
อ้าว
ล่ะ ทายสองลองลุ้นดูนะคะทายสองคุณพันนิพาทายสองไม่มีใครทายแน่เลยเหรอ
เบอร์หนึ่งเมื่อ เบอร์หนึ่งมายังครับเบอร์หนึ่ง
ให้ทายก่อนค่อยเล่น
เบอร์หนึ่งทายมาหน่อยสิจ๊ะ
ให้ทายก่อนค่อยเลือก
เบอร์หนึ่งอะทายมาหน่อย ทายมาทายมานะค ในระหว่างไทยมาตอนนี้อ่ะเดี๋ยวสาธิตก่อน
อ่าให้เดี๋ยวให้เทรนเนอร์แน็กสาธิตครับ
สาธิตดูก่อนนะคะ ให้เทรนเนอร์แน็กสาธิตจะจะบั่นทอนกำลังของแนทไหมอ่ะ
อ่านี่นี่ basic ครับ
นะ อ่ะนี่นี่เบอร์หนึ่งนี่แตะได้แล้วนะเบอร์หนึ่งนี่แตะได้แล้วนะอ่า basic basic นะคะ
ใช่ครับ basic basic อ่า
เวลาไม่ต้องจับ แตะได้ก็คือถือว่า
ใช่ครับ
ทำภารกิจสำเร็จ
โอ้ใช่ครับ
นะคะทั้งสองท่านแล้วเราก็ขยับกรวยไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
ไปถึงนู่นเลยนะ
<laughs> ให้ถึงซูเปอร์
ดูสิว่า จะแตะได้ไหมอย่าดึงจนเสาเสาหักนะ
อ่า
อย่าทำเสาเราหักเด็ดขาดนะคะเทรนเนอร์
ถ้าเสาหัก
ไม่ได้นะตอนนี้ทรัพย์สินบริษัทนะคะทำไม่ได้ อ้าวแล้วตอนนี้โอ้มีคนไทยมาเลยคุณโสภาชัยไทยว่าเบอร์หนึ่ง
เพราะ
ไทยแน็กค่ะไทยแน็กนะคะ
เพราะความ เพราะหน้าตาหรือเปล่าที่ทายมาพี่
ก็ไม่รู้สินะตอนนี้มีคนไทยมาสองท่านแสดงว่าแข่งกันเลยนะตอนนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอ่ะ
<laughs> อ่า แข่งได้ยัง
คุณพันนิพากับคุณโสภาชัยอ่ะใครทายถูกก็ได้หมวกไปเลยนะใครทายผิดก็เอาบัตรไปเล่นฟิตเนสฟรีไปนะจ๊ะ
ครับ
เริ่มเลยไหมจ๊ะโค้ชจัง
อ่ะเริ่มเริ่มเลยครับ
เริ่มที่เทรนเนอร์แน็กก่อนเลยนะคะมาเลยค่ะ
อ่าไปที่กลวยแรกก่อน
แตะเลยนะคะแตะกลวยแรกสำเร็จค่ะสำเร็จค่ะคุณโสพิชัยคุณเชียร์นั้นอันที่สองแตะได้ค่ะอันที่สองแตะได้
อ่า อ่า อ่าสุดท้ายครับอึ๊บ
คุณโสภาชัยอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งแตะได้ค่ะแตะได้ค่ะโอ้โห
เออโอเค โอ้โห
พละกำลังแล้วไม่ระวังหน่อยเห็นไหมคะเมื่อกี้มันดีดมันดีดเด้งออกไปนะต้องแบบว่า
พละกำลังสุดยอดมากครับ โอ้
อย่านะอย่าเด้งไปชนเสาเด็ดขาดนะคะไปก็ต้องไปที่สุดนะคะแล้วก็เด้งมาเด้งมาเด้ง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 มาให้
<laughs> ระวังระวังโต๊ะด้วย
จะลอยเล่นต้องจะลอยแล้วจะเด้งนะ ตอนนี้จะถึงคิวกับเทรนเนอร์สองนะคะเบอร์สองของเราซึ่งคุณพันนิพานั้นได้ถ่ายเอาไว้ว่าสองนั้นจะทำได้ครบทั้งสามกลวยหรือไม่ถ้าสองทำได้
อ่าเทรนเนอร์สอง ครับ
ก็เสมอ
รับ ใช่ครับก็ขยับออกไปอีกครับ
เราจะขยับกลวยไปอีก ใช่แต่ถ้าสองทำไม่ได้ คุณ พันนิพา มาจัดการสองเลยค่ะ ก็ก็ได้เป็นรางวัลปลอบใจไปนะคะบัตรเล่นฟิตเนสกับสวนน้ำไปนะจ๊ะ
ครับ
เอาล่ะเทรนเนอร์สองพร้อมไหมคะหน่วยก้านดูหน่วยก้านอ่า
อ่า
อ่าถ้าพร้อมแล้วก็แตะเลยนะคะกลวยแรกเลยค่ะ มาแบบนิ่มๆค่ะมาแบบนิ่มๆค่ะแตะได้แบบเบาๆชิลๆอันที่สองเออเบาๆชิลๆก็แตะได้
มาแบบเดินเลย นิ่มๆโอเค อ่าสุดท้าย
อันที่สามเนี่ยอันที่สามนี่มันไกลไงมันไกลไงสองเทรนเนอร์สองว่าไงว่าไง
อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย
เอายังไงล่ะยังไง คุณพันนิพาคุณเชียร์เขาหน่อยคุณเชียร์เขาหน่อยคุณพันนิพาคุณเชียร์เขาหน่อยเอามามามาเอาให้ได้เราไม่จับเวลาอยู่แล้วเอาให้ได้
อย่า อ่า อ่า เอาจริงแล้วดิ โอเค
โอเคโอ้ ยมีลุ้นมีลุ้น
อ่ามีลุ้น
ลีลานะลีลานะ
อ่าเสมอ
มีลุ้นมีลุ้นเสมอหมายความว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครแพ้ใครชนะนะคะ
ครับ
เสมอกันอยู่คุณพันนิพา อีกหลายท่านก็เชียร์มาแล้วตอนนี้ใครทายถูกก็เอาเนี่ยได้หมวกไปเลยนะใครทายถูกให้หมวกทุกคนนะคะให้หมวกทุกคนเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทของของ S Club เนี่ยนะคะตอนนี้อาเทนเนอร์โค้ชจังก็จะขยับกลวย ขยับกลวยให้มันไกลออกไปอีกนะคะมันจะเพิ่มความยากไปอีกถ้าใครแบบว่าดึงเชือกตัวนี้มาได้ แบบยาวที่สุดน่ะก็จะชนะขยับไปสักประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณห้าสิบเซนนะหนึ่งเมตรนั่นแหละน่าจะหนึ่งเมตรเลยนะคะขยับมาอีกแล้วตอนนี้ยังอยู่ที่เทรนเนอร์สองนะคะเทรนเนอร์สองนะคะ
อ่า
ครั้งที่สองค่ะครั้งที่สองเชอร์เชียลลุ้นตามใครที่อยู่ตรงตึกชนีตรงนี้ที่เราทำกิจกรรมอยู่ก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะอ่ะเทรนเนอร์สองพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมนะคะครั้งที่สองค่ะแข่งกันครั้งที่สองค่ะกรวยขยับไกลขึ้นนะคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะกรวยแรกนะคะสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินได้นะคะสีน้ำเงินได้นะคะชิวมากเลยกรวยที่สองสีเขียวเอาได้ค่ะสีเขียวสบายสบายงานนี้ดูชิวดูชิวกรวย
อ้าวผ่าน ผ่านอ้าวสุดท้ายแล้วสุดท้ายครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้อ่าอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เอายังไงเอายังไงยังไงกรวยที่สามกรวยที่สามยังไม่ถึง
อ่าอีกรอบหนึ่ง
ให้โอกาสให้โอกาสอีกรอบที่สอง
อึ๊บ โอเค
เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่
อ้าว
ทีนี้ก็เป็นงานหนักของเทรนเนอร์แน็กแล้วนะคะตอนนี้
คิดหนักแล้วคิดหนักแล้ว
เอายังไงล่ะเทรนเนอร์แน็กนะคะ คุณพันธิพาน่ะคุณเชียร์เบอร์สองนะตอนนี้คุณมีโอกาสจะได้หมวกแล้วนะเขาทำได้แล้วนะคะในครั้งที่สองคุณโสภาชัยคุณโสภาชัยคุณต้องเชียร์ล่ะคุณต้องเชียร์เทรนเนอร์แน็กนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยนะคะว่าเขาจะทำได้หรือไม่
แชมป์เก่าแชมป์เก่าแชมป์เก่า
ดูจาก เขาเป็นแชมป์เก่านะดูหน่วยก้านแล้วเขาจะเป็นคนที่ตัวสูงยาวกว่าเทรนเนอร์สองนะคะเทรนเนอร์สองนี่จะบึกบึนแข็งแรงนะคะเทรนเนอร์แน็กนี่จะดูแบบสูงยาวและปราดเปรียวดูสิว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ชาวเชียร์ได้ดูอยู่ตอนนี้ทายมาเลยนะคะหนึ่งหรือสองที่จะเป็นฝ่ายชนะนะคะใครทายถูกได้รับหมวกของ S ค่ะมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทฟรีทันทีไปเลยนะคะตอนนี้มีคนไทยอยู่แค่สองคนแล้วนะตอนนี้ทายมาอีกได้เลยพร้อมไหมจ๊ะเทรนเนอร์แน็ก แน็ก เรียกผิดไงก็เลยไม่เทรนเนอร์แน็กเทรนเนอร์แน็กชาลีอ่ะ
พร้อม แน็กชาลี
พร้อมแล้ว
อ่ะ
ไปค่ะมาค่ะกรวยแรกค่ะเบาๆสีน้ำเงินได้ค่ะสำเร็จค่ะ
ผ่าน
สีเขียวก็สำเร็จค่ะ
อ่า
คุณพันธิพาบอกไทยมาอีกเบอร์สองยังมั่นใจเบอร์สองอ้า
อ่า
วสามารถทำได้
อ่าถ้าเสมอกัน
เร็วมากเร็วมากนะคะ
เอานั้นเลย
ตอนนี้ค่ะทั้งสองคนสามารถทำได้ทั้งสองเลเวลเลยนะคะ
คราวนี้ปรับใหม่
เอายังไงดีคะพ่อจัน
ถืออ่ากลวย
ปรับยังไง
เอามาใส่นี้เลย
เอากลวยมาใส่รวมกัน
ใช่ครับ
แล้ว
ใครสามารถทำได้ก็ชนะเลยครับ
หมายถึงว่าให้หยิบไปเหรอคะ
ครับถือมาเลยครับ
หยิบหยิบหรือแตะ
ไม่ครับหยิบหยิบมาเลย
อ๋อ ก็คือ
เอากลวยเดียวเลยครับ ขยับมาอีก
เอากลวยเดียวมาถือครอบคร่อมกลวยตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
ใครครอบได้ปุ๊บชนะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้ามีคนทำได้อีกล่ะ
ทำได้ก็ขยับไปอีกครับ
ขยับไปเรื่อยๆโอเคท้าทายท้าทายมากเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ท้าทายมา
อ่ะให้ไปคนละสีให้ไปคนละสี
เอา คนละสี
เทรนเนอร์สองจะเป็นสีเขียว อ่ะสีสีน้ำเงินนะคะเทรนเนอร์สองจะเป็นสีสีน้ำเงินนะคะเทรนเนอร์แน็ก
ก็เอาแพ้กันได้แล้วก็ได้แล้ว
จะเอาสีเขียวมาครอบลงในกรวยใบนี้นะคะ
ตัดกำลัง
คุณพันนิพายังมั่นใจในเบอร์สองอยู่ทายมาสองรอบเลยค่ะเบอร์สอง
ฮะ เอ้า
มั่นใจมากนะคะ
พอดีแล้ว
กลวยกลวยเบี้ยวไหมกลวยเบี้ยวไหมว่าอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรนะครับ
อย่างนี้ไหม
อ่า
เออ
อ่า
เอาตอนนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ไม่ให้แตะค่ะเอากลวยที่ถืออยู่ในมือนะคะ
ยากกว่าเก่ายากกว่าเก่านะครับ
วางครอบลงไปเลยใครครอบได้ก็ถือว่าทำสำเร็จภารกิจสำเร็จนะคะในครั้งที่สามนี้นะคะทายมาต่อได้เลยค่ะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ท่านที่จะมานี่เป็นเบอร์หนึ่งนะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะท่านต่อไปจะเป็นเบอร์สองทายเข้ามาเลยค่ะพร้อมไหมคะเบอร์หนึ่งเทรนเนอร์แน็ก พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วมาค่ะไปแล้วนะคะไปแล้วโอ้โหว่องไวว่องไวว่องไวโอ้มันดูง่ายได้มากเลยดูง่ายได้มากเลยอ่ะโอ้โหคุณโสภาชัยคุณมีโอกาสที่จะได้หมวกอยู่นะ
ไม่ยอมมันเลย เอาเอาจริงทั้งสองเลย
เพราะว่าตอนนี้
<laughs> ไม่มียอม
เทรนเนอร์เทรนเนอร์แน็กทำได้นะทำได้ เทรนเนอร์สองเอายังไงทีนี้เอายังไงล่ะกดดันหรือไม่กดดันหรือไม่ในครั้งนี้นะคะคุณพันธิพายังมั่นใจในตัวคุณอยู่นะทายมาสองรอบเลยนะคะยังไงก็สอง <laughs> ไม่มีเปลี่ยนใจนะคุณพันธิพา
ไม่มีไม่มี
เหนื่อยก็ต้องทน
เออ
เหนื่อยต้องทนเพื่อจากโซเชียล
อ่า
ความสนุกสนานทางโซเชียลต้องทำได้ พร้อมนะ พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วไป มาแล้วมาแล้วที่สองมาแล้วมีกระจึกมีกระจึกมีกระจึกรอบที่หนึ่ง รอบที่สองนะจะถึงไหมคะรอบที่สองจะถึงไหมรอบที่สองยังกระจึกกระจึกอยู่นะคะ
อีกครั้งหนึ่ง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 
เราให้เวลาคุณตลอดเวลา ให้เวลาเราไม่มีจำกัดเวลาอยู่แล้วนะคะไม่จำกัดเวลาเทรนเนอร์สองครั้งที่สาม
พอ
ว่ายังไง ขอแสดงความเสียใจกับคุณพันธิพาด้วยนะคะที่คุณมั่นใจในตัวเขาสองรอบเลยทีเดียว มาเอามาและผู้ชนะของเราก็คือ
เทรนเนอร์แน็กครับ
เทรนเนอร์แน็กนั่นเอ
แชมป์เก่าแชมป์เก่าอีกแล้ว
งฉันขอยกมือให้เขาหน่อยฉันขอยกมือให้เขาหน่อย ฉันพยายามจะยกมือให้เขา ฉันรู้สึกดีใจกับเขาเหลือเกิน
อ่า
โอ้โหความว่องไวปราดเปรียวของเขานะคะก็ทำให้คุณโสภาชัยที่ไทยเบอร์หนึ่งไปนั้นชนะไปเลยนะคะชนะกับเทรนเนอร์แน็กไปเลยนะคะได้รางวัลเป็นหมวกเอสคลับให้ไปเลยให้สีชมพูไปนะคะอันนี้เป็นสีดำไปเดี๋ยวให้สีชมพูไป
หมวกหมวกที่ใส่ครับครับ ครับ ครับ
นะเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะสวยๆน่ารัก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะลูกค้าก็โซเชียลเราก็ได้รับฟรีไปเลยนะคะวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์ทั้งสองท่านที่มาแข่งขันเทรนเนอร์ประจันด้วยนะคะเป็นพิธีกรร่วมกับเราในวันนี้นะจ๊ะอาเทรนเนอร์เราก็อยากจะฝากอะไรไหม
สวัสดีครับ ครับ
นิดนึงนิดนึงเทรนเนอร์สองไม่ฝากอะไรไหม
เหนื่อยครับตอนนี้
เทรนเนอร์สองเหนื่อยนะคะ เรื่องมันใจอยากฝากเลยไหมจ๊ะฟิตเนส
อ่า
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
ก็ขออ่า ฝากโปรโมชั่นด้วยนะครับที่แนะนำไปช่วงก่อน
S Credit ของเราใช่ไหม
เริ่มเล่นเล่นเกมครับครับผม
ค่ะเข้ามาได้เลยนะคะ S Credit นะคะ ผ่อนจ่ายง่ายๆแบ่งจ่ายง่ายๆสบายๆลูกค้าเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ
ครับ โปรดีๆมีโปร ที่เดียวครับปีเดียวเท่านั้น
ถูกต้อง ปีเดียวเนาะปีละครั้งนะคะถ้าถ้าหมดรอบนี้ก็คือต้องนู้นรอไปปีหน้าเลยนะคะงานครบรอบปีหน้าเลยที่จะมีโปรดีๆแบบนี้นะคะก็สมัครเข้ามาเยอะๆนะคะของแถมยังรออยู่เพียบเลยสมัครทางออนไลน์นะคะโซเชียลขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์มาให้ด้วยจ้า
<laughs> ครับผม ปีละครั้งครับ ใช่ครับ ครับ
แสดงความยินดีกับคุณโสภาชัยได้หมวกส่วนคุณพันธิกาเป็นรางวัลปลอบใจ
ครับบัตรฟรีครับ
ถูกต้อง
เล่นฟิตเนส
ฟิตเนสกับว่ายน้ำฟรีมูลค่าสามร้อยบาทนะคะ
ใช่ครับ
ให้ไปเลยนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้เราทั้งสี่ท่านนะหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะจะเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้มาไหม
มาครับ
บ่ายสามโมงเจอกันนะคะมีเกมสนุกๆให้เล่นแล้วก็มาออกกำลังกาย
พบกับเทรนเนอร์แน็กเทรนเนอร์แน็กครับเป็นพิธีกรพรุ่งนี้
โอ้ ดีเลยเป็นพิธีกรมาเรื่อยๆดีมากเลยนะคะไม่ซ้ำซากไม่จำเจดีมากสนุกสนานกันไป
<laughs>
คุณคุณชาดานิดบอกโปรอะไรคะอีกรอบนี้คุณชาดานิดเลยละกันค่ะคุณชาดานิดสนใจโปร S Credit คุณชาดานิด เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ อธิบายให้ฟังนะคะโปร S Credit คุณชาดานิดค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นโปรสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาและสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะสมาชิกใหม่เนี่ยนะคะ คุณชาดานิดเป็นสมาชิกใหม่หรือเปล่าเอ่ยถ้าจะสมัครเข้ามาจ่ายชำระครั้งแรกเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะส่วนเดือนที่สองถึงเดือนที่หกเนี่ยชำระครั้งต่อไปก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเองเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่สิบสองชำระแค่เดือนละพันนะคุณชาดานิดหลังจากสมัครเข้ามาปุ๊บจะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกของฟิตเนสทันทีหนึ่งปีเลยนะคะทันทีเลยสมาชิกฟิตเนสหนึ่งปีจะได้สิทธิ์อะไรบ้างใช้บริการฟิตเนสแล้วก็ว่ายน้ำชั้นสี่ชั้นห้าฟรีเลยนะคะรวมไปถึงถ้าอยากจะมานวดสปานะคะนวดอโรมาเทอราปีผ่อนคลายได้รับส่วนลดสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะสำหรับโปรนี้นะคะส่วนถ้าเป็นสมาชิกเดิมนะคะสมาชิกสามเดือนหนึ่งปีหรือว่ามาจากโปรสมัครสมัครสมัครพร้อมเพื่อนนี่นะคะชำระครั้งแรกแค่ สองพัน เดือนที่สองถึงเดือนที่สี่ชำระแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เดือนที่ห้าถึงเดือนที่สิบสองชำระแค่เดือนละพันเท่านั้นนะคะตรงนี้ง่ายมากหรืออยากจะมัดจำไว้ก่อนก็ได้นะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นมัดจำมาใครมัดจำมาตอนนี้ให้บัตรฟรีฟิตเนสกับว่ายน้ำมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่ใบเลยนะคะให้สี่ใบไปเลยส่วนใครที่สมัครสมาชิกโอนเข้ามา สามพัน สมาชิกใหม่กับสมาชิกเดิม สองพัน ตัวนี้จะได้ของแถมนะคะเป็นเสื้อ S Club กระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าใส่อุปกรณ์หมวก S Club มูลค่ารวม สองพันสองร้อยห้าสิบ บาททันที คุณชลนิดโอเคไหมจ๊ะ <laughs> น่ารักภาษาทักมา <laughs> น่ารักที่สุดเลยอะนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็คงจะต้องจากลากันอย่างเป็นทางการนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะบ่ายสามโมงค่ะ ชาวฟิตเนสทุกท่า
สวัสดีครับ
นขอให้สุขภาพดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ